โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนก็ได้เตรียมชุดให้ลูกหลานทั้ง 3 คนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นก็ได้ใส่มาหมดแล้วเนาะ โตนี้ก็คือจะเป็นชุดใหม่เลยที่ว่าบ่าวอ้วนไปซื้ออยู่ตลาดมามื้อเช้านี้เนาะ ก็จะมอบให้เพิ่นนี่จะมีสามชุดด้วยกันพ่อแม่พี่น้อง ชุดโตยาวนี่จะมีสองชุด แล้วก็ชุดสั้นชุดหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ ชุดสั้นจะอยู่ในถุงนี่แหละเนาะ โตนี้ที่ว่าสองน้องเพิ่นนุ่งก็จะเป็นชุดเก่าของน้องเคลลี่ ลูกบ่าวสาวบ่าวอ้วนเองเนาะ ที่ว่าหลังจากที่ว่าเพิ่นนั้นใหญ่ขึ้นแล้วก็เพิ่นจะใส่บ่ได้เนาะ เพราะว่าชุดมันจะน้อยลงเนาะ น้องเคลลี่เพิ่นก็ได้จัดแจงมาให้น้องๆ นี่นุ่ง ผู้ที่แม่นแล้วเนาะ ลองยืนขึ้นเบิ่งหน่อย ยืนขึ้นเบิ่ง งามเนาะ ดีใจบ่ ได้เสื้อใหม่ดีใจเนาะ โดยแน่
โดย
<laughs> ดีใจได้ชุดใหม่เนาะ ปกกินเลยเนาะ ขนมปกกินเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าภารกิจของบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็สิได้ออกเดินทางไปมอบเครื่องให้กับครอบครัวที่ว่าเพิ่นเป็นแม่ฮ้างเนาะ ที่ว่าบ่าวอ้วนได้ไปถ่ายคลิปแล้วไปนี่เนาะ ก็ซึ่งว่าเพิ่นนั้นมีผัว 3 คนเนาะ ก็มีลูก 3 คนเนาะ ผัวหั้นหนีปะหมดทั้งสามเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เลี้ยงลูกผู้เดียว แต่ก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ก็คือแม่ฮักของบ่าวอ้วนเองเนาะ อยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์พุ้นเนาะ เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้กับบ่าวอ้วนนี่เนาะ จำนวนเงินก็ 800 บาทพ่อแม่พี่น้อง ก็ซึ่งว่าบ่าวอ้วนก็ได้จัดแจงซื้อเครื่อง เครื่องที่จะนำเมืออยู่ในกระสอบเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง นี่ อยู่ในกระสอบนี่แหละเนาะ <coughs> นี่ เครื่องก็จะอยู่ในกระสอบนี่เนาะ มันก็จะมีหลายๆ อย่างแหละพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เฮาก็อยู่ระหว่างการเดินทางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้ออกเดินทางไปหาเพิ่นอยู่ที่บ้านเพิ่น ซึ่งมื้อนี้เมือจะมีน้องเคลลี่แหละเนาะ
สบายดี
ใช่ น้องเคลลี่นี่ น้องเคลลี่อยากเมือนำ อยากเมือเห็นน้องน้อย 3 คนน่ะเนาะ ส่วนว่าบรรยากาศมันจะเป็นแบบใด เฮาก็ค่อยไปติดตามรับชมกันอยู่ที่เฮือนของน้องเพิ่นพร้อมๆ กันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็สิได้ออกเดินทางไปพร้อมๆ กันเลย โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดเฮือนของลาวแล้วเนาะ ลาวก็น่าจะอยู่เฮือนแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็จะเอาเครื่องเข้าไปเลยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำรินที่ว่าโครงการเพิ่นสร้างมาแต่โดนแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้มันก็แต่บ่มีน้ำบ่มีนั่นเลยเนาะ โอ้ นี่น้ำ นี่พ่อแม่พี่น้อง น้ำ โอ้ เพิ่นอยู่นี่แท้เนาะ โอ้ สบายดี สบายดี
สบายดี
สบายดี สบายดีน้อย สบายดี
สบายดี
มันตื่นเดี๋ยวนี้อะ
สบายโหด
สบายโหด สบายดีเนาะ สบายดี
สบายดี
แน่ ตื่นแล้วเนาะ สิมืดๆ ไปเนาะ น้องออกมานอกพี้ก็ได้ไหม มันมืดอยู่ใน อยากมืดนิดนึงไปพี่น้องเนาะ ก็เลยบอกกับลาวนี่ ออกมานอกก่อนเนาะ ก็คือว่าแล้วเนาะ น้องเนาะ ที่ว่าอ้ายได้มาถ่ายคลิปน้องไปมื้อนั้นน่ะเนาะ เอานั่งลงก็ได้ ก็ได้มีผู้ใหญ่ใจบุญท่านหนึ่งเนาะ เพิ่นก็ได้แนะนำให้กับอ้ายนี่เนาะ มา เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้กับอ้ายนี่ จำนวนเงินนี่ก็ 800 บาท ก็เป็นแม่ฮักของอ้ายนี่แหละ อยู่ทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพิ่น เพิ่นเห็นคลิปนั้นแล้วเพิ่นก็คิดสงสารน้อง สงสารน้องแล้วก็ลูกของน้องหั้น เพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้ซื้อเครื่อง ซื้อเครื่องนุ่งแล้วก็เครื่องใช้ในเฮือน เป็นจำนวนหนึ่งเนาะ เครื่องที่ว่าเฮาเก็บมาก็จะอยู่นี่แหละ อันนี้ก็เป็นถุงเสื้อ ถุงเสื้อของพี่น้อง อันนี้ถุงเสื้อที่ว่าเป็นถุงเสื้อที่ว่าของลูกสาวบ่าวอ้วนเองเนาะ ที่ว่าเพิ่นบ่นุ่ง เป็นเครื่องใช้ที่ว่าเพิ่นบ่นุ่งแล้วเนาะ ก็เลยน้องเคลลี่เพิ่นมีหลายแล้วก็เลยเอามาต้อนเนาะ แล้วตัวนี้จะเป็นเครื่อง จกออกคือนี่ จกให้น้องสลินจัดแจงเอาเนาะ นี่ จัดออกมาทีละเนาะ ตอนนี้มันจะเป็นเสื้อไหม จะเป็นเสื้อไหม เสื้ออันนาน้องน้อยตัวนี้เนาะ เสื้อน้องเจ้าเนาะ นี่นะ เป็นส่งไหมเสื้อไหมเนาะ เอาออกมาเลย ตัวนี้มันจะมีเป็นเผ็ดเกลือ แฟบสบู่หยังเนาะ อันตัวนี้นะ นี่ นี่พี่น้อง แต่มีครบอยู่เนาะ ตัวนี้จะเป็นข้าวสาร จะเป็นข้าวสาร นี่ มีข้าวสารนี่ก็ข้าวสาร 5 กิโลพ่อแม่พี่น้องนะ อยู่นี่มันก็จะมีไม้สีฟันพ่อแม่พี่น้อง นี่ จะมีไม้สีฟัน สีฟัน แล้วก็ยาสีฟันเนาะ แล้วก็จะมีผงชูรส ผงชูรสเนาะ หนึ่งถุง แล้วก็จะมีเกลือ นี่พี่น้อง เกลือ เกลือตัวนี้จะมีแฟบเนาะ พี่น้องเนาะ มีแฟบ แถวซักเครื่องเนาะ ตัวนี้จะเป็นหยังนี่ ยาสระผมพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ยาสระผม ก็จะมีสบู่อาบ สบู่เนาะ ก็ถือว่าครบเนาะ สำหรับเครื่องใช้จำนวนหนึ่งเนาะ ก็จะมีข้าวสารให้พี่น้อง มีข้าวสาร ก็อยู่ในนี้ก็จะมีเป็นขนมให้พี่น้อง ขนมที่จะนำมาต้อนลูกของลาวเนาะ มีขนมแล้วก็มีหมี่ มีหลายๆ อย่างอยู่ในแหละเนาะ ต้องย่อยเขาก็ได้จัดแจงมาเนาะ นี่จะเป็นขนม เอาไว้ ขอบใจ ขอบใจทุก ฮู้แล้วเนาะ ขอบใจนะ เอ้ย น้อยนี่เนาะ นี่ก็อยู่ในเลยเนาะ มันก็จะมีนมมีหยังแหน่เนาะ นี่ จะมีนมแลคตาซอยที่หยังแหน่เนาะ นี่นะ โอเค จะได้มอบให้กับเพิ่นเนาะ หลังจากที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมากับเฮา เฮาก็สิได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะ นำสิ่งของที่ว่าเพิ่นนั้นมามอบให้กับน้องเพิ่นเนาะ ດີໃຈບໍ່ນ້ອງ?
ເຈົ້າ.
ທີ່ວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນເບິ່ງເຫັນຄວາມທຸກຍາກລຳບາກຂອງນ້ອງເນາະ ກໍຄືທີ່ວ່ານ້ອງຫັ້ນເອົາຜົວມາ ຜົວກໍບໍ່ຢູ່ນຳເນາະ ຜົວກໍເລີຍໜີປະ ກໍເລີຍສົງສານນ້ອງ ລ້ຽງລູກສອງຄົນ สามคนเนาะ ที่จริงมีสามคนอยู่ แต่ว่าผู้นี้นี่ให้พี่น้องไปเลี้ยงเบิ่งแยงเนาะ แล้วก็อยู่นำน้องก็ยังมีสองคนน้อยนี่เนาะ อันนี้ก็จะมีเครื่อง เฮาก็จะจัดให้เนาะ อันนี้จะเป็นชุดเลยพี่น้อง นี่ ตัวนี้ชุดตัวนี้ไปพี่น้อง นี่ ตัวนี้ใจ ตัวนี้ ลองใส่เบิ่งหน่อย ลองใส่เบิ่ง ใส่ ไปลองใส่อยู่ในเฮือนออกมาเลยก็ได้ ให้น้องเคลลี่ไปเปลี่ยนเสื้อให้เพิ่นเนาะ เอาไปเปลี่ยนอยู่ในเฮือนแล้วเนาะ บ่นุ่งก็ได้ นุ่งมื้อหน้าก็นุ่งก็ได้เนาะ ก็คือตัวนี้จะเป็นชุด เฮาจะไปซื้อมาใหม่ๆเลยพ่อแม่พี่น้อง ชุดตัวนี้นะ นี่มันจะเป็นชุดเลย ชุดเสื้อเด็กน้อยเนาะ นี่ ที่จะมอบให้นี่ ลอง เดี๋ยวนี้ให้เจ้านี่ลองเอาลูกไปใน แล้วก็นุ่งชุดใหม่ นุ่งชุดใหม่ให้ลูกออกมาเบิ่ง แล้วนี่บ่าวอ้วนก็สิให้ลาวนี่ลองใส่ชุดใหม่เบิ่งเนาะ ว่ามันสิแม่นบ่เนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนก็ได้เตรียมชุดให้ลูกลาวทั้ง 3 คนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่นก็ได้ใส่มาหมดแล้วเนาะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นชุดใหม่เลยที่ว่าบ่าวอ้วนไปซื้ออยู่ตลาดมามื้อเช้านี้เนาะ ก็จะมอบให้เพิ่นนี่จะมีสามชุดด้วยกันแม่พี่น้อง ชุดโตยาวนี่จะมีสองชุด แล้วก็ชุดสั้นชุดหนึ่งแม่พี่น้องเนาะ ชุดสั้นจะอยู่ในถุงนี่แหละเนาะ ตัวนี้ที่ว่าสองน้องเพิ่นนุ่งก็จะเป็นชุดเก่าของน้องเคลลี่ ลูกบ่าวสาวบ่าวอ้วนเองเนาะ ที่ว่าหลังจากที่ว่าเพิ่นนั้นใหญ่ขึ้นแล้วก็เพิ่นจะใส่บ่ได้เนาะ เพราะว่าชุดมันจะน้อยลงเนาะ น้องเคลลี่เพิ่นก็ได้จัดแจงมาให้น้องๆนี่นุ่ง ผู้ที่แม่นแล้วเนาะ ลองยืนขึ้นเบิ่งหน่อย ยืนขึ้นเบิ่ง งามเนาะ ดีใจบ่ ได้เสื้อใหม่ดีใจเนาะ โดยแน่
โดย
<laughs> ดีใจได้ชุดใหม่เนาะ ปอกกินเลยเนาะ ขนมปอกกินเลย ດີໃຈບໍ່ນ້ອຍ? ດີໃຈບໍ່? ໄດ້ເສື້ອໃໝ່. <laughs> ເພິ່ນຍັງບໍ່ຮູ້ເວົ້າເນາະ. ໄອ້ຊຸດທີ່ເອົາມາກໍກຽມກໍພໍດີແມ່ນເນາະ ຢາກໃຫຍ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ເອີຍ ເນາະ ນີ້ ດີໃຈ ເພິ່ນດີໃຈໄດ້ຊຸດໃໝ່ເນາະ. ນີ້ ຢູ່ນີ້ເດີນ້ອງເດີ. ໂຕນີ້ຄືວ່າແມ່ນຈະເປັນເສື້ອຂອງເຈົ້າເດີ. ນີ້ ຈະເປັນເສື້ອຂອງແມ່ເພິ່ນເນາະ ທີ່ວ່າເຮົາກຽມມາກໍຈະມີຫຼາຍຊຸດແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃນຖົງນີ້ນະ ນີ້ ກໍມີຫຼາຍຊຸດຢູ່ນີ້ ຢູ່ໃນຖົງນີ້ເນາະ. ບ່າວອ້ວນກໍຈະໄດ້ມອບໃຫ້ເພິ່ນ. ດີໃຈເນາະນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນຝາກເຄື່ອງມາໃຫ້ເນາະ. ອັນຈຳນວນເຄື່ອງທີ່ວ່າ ນີ້ ທີ່ຈຳນວນເພິ່ນຝາກມາ 800 ບາດ ເຮົາກໍຈະໄດ້ຊື້ຈຳນວນຈະເປັນເກືອ ແປ້ງນົວ ແລ້ວເປັນຢາສີຟັນ ເປັນເຄື່ອງໃຊ້ ເປັນແຟັບ ເປັນຫຍັງນະ ເປັນເຂົ້າ ເປັນນົມ ເປັນຂະໜົມຕົວນີ້ເນາະ. ແລ້ວກໍເຄື່ອງໃໝ່ຊຸດນີ້ໃຫ້ໜ້ອຍນີ້ ແຕ່ວ່າອັນໂຕນີ້ນີ້ແມ່ນເຄື່ອງຢູ່ເຮືອນຂອງອ້າຍເດີ ເປັນເຄື່ອງຂອງລູກສາວຂອງອ້າຍນີ້ແຫຼະ ທີ່ວ່າເພິ່ນນັ້ນໂຕໃຫຍ່ແລ້ວເນາະ ຊຸດນັ້ນມັນຈະນ້ອຍ ເພິ່ນກໍເລີຍເອົາມາຝາກໃຫ້ລູກຂອງນ້ອງເດີ. ແລ້ວກໍໂຕຊຸດໂຕນີ້ກໍຈະເປັນເສື້ອຂອງເມຍ ຫຼືວ່າພັນລະຍາຂອງອ້າຍນີ້ນະ ກໍເພິ່ນກໍໄດ້ຈັດແຈງແບ່ງເອົາມາໃຫ້ທາງນ້ອງນີ້ນຸ່ງເດີ. ນະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຄື່ອງເນາະ ເຄື່ອງທີ່ວ່າເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ນີ້ເນາະ ເປັນແມ່ຮັກຂອງອ້າຍນີ້ກໍ ເພິ່ນຊື່ແມ່ມະລີຊ້ອນ ຢູ່ທາງພຸ້ນແຫຼະ ຢູ່ໄກ ຢູ່ປະເທດສະວິດເຊີແລນພຸ້ນນະ. ເພິ່ນສົງສານ ເພິ່ນກໍເລີຍຝາກເງິນໃຫ້ກັບອ້າຍນີ້ມາຊື້ເຄື່ອງຈຳນວນນີ້ມາໃຫ້ກັບນ້ອງ. ຖືວ່າມັນຈະເປັນຂອງເຄື່ອງທີ່ວ່າເປັນເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ມີນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈເນາະ ສັດທາທີ່ວ່າຢາກເຮັດບຸນວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ເພິ່ນກໍຊິດູສົງສານ ເພິ່ນກໍໄດ້ຝາກເງິນມາກັບອ້າຍ ອ້າຍກໍຊິຂໍເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເພິ່ນຕະຫຼອດໄປເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນບໍລິຈາກມາ ເຮົາກໍໄດ້ນຳເອົາສິ່ງຂອງນັ້ນມາໃຫ້ກັບນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າໄດ້ຮັບເຄື່ອງຈຳນວນນີ້ແລ້ວ ອ້າຍກໍຢາກໃຫ້ນ້ອງນີ້ຂອບມົກຂອບໃຈເພິ່ນ ຂອບມົກຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເນາະ.
ຂອບໃຈ.
ກໍຄືວ່າເພິ່ນເວົ້າປານໃດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
เอากันเด้อ ว่าซั่นมาฮอดนี่ละอ้ายก็ หลังจากที่ว่าได้มามอบเครื่องจำนวนนี้ให้กับน้องแล้วก็อ้ายก็สิได้ขอลากลับบ้านก่อน เพราะว่าอ้ายก็ยังสิได้ติดภารกิจบ่อนอื่นแหน่ เพราะอ้ายก็ยังสิไปหลายๆ บ่อนเนาะ มื้อนี้อ้ายก็ได้ตื่นแต่เช้า ญาดเวลามาหาน้องก่อนเนาะ แหน่ งามดีเนาะ งามดีเนาะ เออ เอาเด้อ อ้ายกลับก่อนเด้อ แต่ใดก็ให้น้องนี่อดทน สู้ทนไปเลี้ยงลูกให้มันใหญ่
เจ้า
เป็นคัน ถ้าว่ามื้อหน้าเนาะ คันมีผู้ใหญ่ใจบุญท่านอื่นหรือว่าหลายๆ ท่านเนาะ ที่ว่าเพิ่นจะให้การช่วยเหลือกับครอบครัวของน้อง อ้ายก็สิได้เข้ามาหาน้องตื่มเนาะ นะ นี่อ้ายก็สิได้ขอลากลับก่อน เอากลับก่อนน้อย กลับก่อน บ๊ายบาย กลับก่อน บ๊ายบายเนาะ ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวอ้วนก็ได้นำเอาสิ่งของที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่นฝากเงินมา แล้วก็บ่าวอ้วนก็จะได้ไปจัดแจงซื้อเครื่องเนาะ มาให้ มามอบให้กับครอบครัวของน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ตื้นตันใจแล้วก็ดีใจหลายเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ว่าได้มีผู้ใหญ่ใจบุญใจดีที่ว่าสงสารครอบครัวของเพิ่นเนาะ ก็ถึงว่าเพิ่นก็หั้นก็ดีใจหลายสุด เพิ่นว่านะเนาะ หลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนได้มามอบเครื่องให้แล้วเนาะ เพิ่นก็คือว่าแล้วเนาะ ที่ว่าเพิ่นก็จักอายนิดนึงเนาะ เพิ่นก็บ่กล้าเว้ากล้าว่าปานใดเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปแบบใดหรืออยู่ไส เฮาก็คอยติดตามและให้กำลังใจกันต่อไป พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใด ผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดได้เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วเนาะ ถ้าหากว่าเมตตาสงสาร อยากบริจาคช่วยเหลือครอบครัวของน้องเพิ่น บ่าวอ้วนก็สิขอเป็นสะพานบุญให้ทุกๆ ท่านเนาะ ที่บริจาคมาเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นอุปถัมภ์ทุนมาในครั้งนี้เนาะ ก็ขออวยพรชัยให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นเนาะ เงินคำไหลมาเทมาเนาะ สาธุเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจ